ยินดีต้อนรับเพื่อนซูเปอร์สตาร์ของผม สบายดีไหม
ผมสบายดีแล้วคุณล่ะ
สบายมาก แปลว่าคุณโกหกผมเรื่องแต่งงานแล้วใช่ไหม
ผมไม่ได้โกหก
ถ้าไม่โกหกทำไมภรรยาคุณไม่มาด้วย
เธอไม่มา
ทำไมล่ะ ผมเชิญเธอมาเป็นพิเศษเลยนะ
เธอคงรู้ตัวว่าจะทำให้คุณเบื่อก็เลยไม่มานะแค่นั้นเอง
มองดูรอบๆสิ ทุกคนสนุกสนานมากเลย ผมคิดว่าภรรยาคุณเนี่ยไม่อยากเบื่อที่มากับคุณมากกว่านะ
ลืมเรื่องภรรยาผมไปเถอะนะ แนะนำภรรยาคุณดีกว่าผมได้ยินคุณชมเธอตลอดผมอยากจะเจอ
ผมมั่นใจว่าคุณประทับใจฝีมือการตกแต่งสถานที่ของเธอในวันนี้ ภรรยาผมรอคอยที่จะได้พบคุณและภรรยาคุณ รอไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปตามมาให้ ปราเกีย
ปราเกียเหรอ
ใช่แล้วปราเกียเราแต่งงานกันมาเจ็ดปีก่อนที่ลอนดอน ผมว่าเธอไม่ได้ยินผม
เธออยู่ไหน
ใจเย็นสิเพื่อน คุณไม่พาภรรยาคุณมาแต่คุณอยากเจอภรรยาผมใจจะขาด
คือเธออยู่ไหน
อยู่ข้างหลังคุณนี่แหละ เดี๋ยวผมไปพาเธอมา
เกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมหยุดคิดถึงเธอไม่ได้ เขาบอกว่าแต่งงานกันที่ลอนดอนนี่ แล้วจะเป็นปราเกียคนเดียวกันได้ยังไง ฉันลบเธอออกจากหัวใจไม่ได้ คงเพราะอย่างนี้ฉันถึงอยากให้เป็นปราเกียของฉัน ในเดลี คงจะมีผู้หญิงชื่อปราเกียเป็นพันแต่ว่า
แม่ฮะ แม่ฮะ
สวัสดีค่ะ ไงจ้าไง
เฮ้ย
เครามานั่งสิจ๊ะมา
ฮะ
<laughs> สบายดีไหมจ๊ะ
ฮะ
ซันนี่คุณแม่เธอสวยมากๆเลยอะ
อืม
จริงเหรอจ๊ะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะ
หนูรู้สึกว่าคุณน้าไม่ได้ดูแลแค่สมาชิกในครอบครัวแต่ว่าดูแลทั้งบ้านเลย
เธอไม่เพียงดูแลครอบครัว แต่เธอยังดูแลบ้านทั้งหลังด้วยนะดิชา
เออหนูขอโทษค่ะคุณน้าหนูพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า
ไม่เลยจ้ะ ฉันน่ะนึกถึงใครบางคนขึ้นมาเมื่อได้ยินหนูพูดแบบนั้นนะจ๊ะ
แม่บอกว่าหนูพูดเหมือนกับพ่อเลยล่ะค่ะ หนูน่ะเหมือนพ่อไม่มีผิดเลย
จริงเหรอจ๊ะ
ค่ะแต่คุณไม่รู้จักพ่อของหนู คุณจะจำเขาได้ยังไง
เปล่าจ้ะเปล่า <laughs> ไม่ใช่พ่อของหนูจ้ะหนูน่ะทำให้ฉันนึกถึงพี่สาวนะ
โอ้
อืม และเพราะว่าหนูน่ะน่ารักมากๆเลยฉันเลยอยากพบคุณแม่ของหนูได้ไหมจ๊ะ
วันนี้แม่ของหนูยุ่งมากค่ะ ไม่อย่างนั้นนะหนูจะเรียกแม่มาที่นี่
ไม่มีปัญหาจ้าเอาไว้เจอกันวันอื่นก็ได้ซันนี่จำเอาไว้อย่างนะลูกนะ ถ้าเคียร่ารู้สึกอยากจะกลับเมื่อไหร่ลูกจะต้องพาเธอกลับบ้านทันทีโอเคไหม
คุณน้าคะหนูเป็นคนแบบนั้นค่ะถ้าได้เจอหนูสักครั้งคุณจะอยากรู้สึกเจอหนูอีกครั้งเสมอเลย
งั้นเหรอจ๊ะจริงด้วยนะแบบนี้เนี่ยเพราะว่าหนูน่ะคุยเก่งใครก็อยากเจอหนูอีกครั้งหนึ่งเสมอเลยเนอะใช่ไหม <laughs> หนูทั้งน่ารักและอ่อนหวานมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณน้า ซันนี่เธอเตรียมอุปกรณ์ทำโครงงานไว้หรือยังอะ
รอเดี๋ยวนะจ๊ะ
ฮะ
ลูกสองคนรอตรงนี้แม่จะไปหยิบอุปกรณ์ทำโครงงานมาให้โอเคนะ
ค่ะคุณน้า
คุณไปอยู่ไหนมาผมตามหาคุณอยู่นะ
ฉันไปคุยกับแขกมาค่ะมีคนเรียกฉันเยอะเลยนะ
ทุกอย่างโอเคไหม
ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ
เยี่ยมเลยเพราะผมจะแนะนำผู้ชายที่เป็นต้นเหตุความเครียดในชีวิตผมให้คุณได้รู้จักวันนี้นี่แหละ
ฉันไม่เข้าใจเลยนะคุณเกลียดเขามากแล้วทำไมคุณเชิญเขามางานปาร์ตี้แถมตอบตกลงทำงานกับเขาอะ
ผมถูกกำหนดให้ทำ
บางทีเขาคงถูกกำหนดมาให้ทำตัวแย่ใส่คุณเหมือนกันนะคะเนี่ย
ไม่เลยความจริงก็คือเขาเป็นคนจองหองครั้งก่อนคุณตะคอกผมที่สถานีตำรวจเพราะเขาแต่วันนี้หลังจากได้พบเขาคุณจะเข้าข้างผมคุณจะบอกว่าสิ่งที่ผมทำกับเขาเนี่ยถูกต้องเหมาะสมแล้ว
อืม
ผมจะบอกให้รู้ไว้ก่อนนะ พร้อมใช่ไหม
อืม
ผมว่าเขาคงเดินไปทางบาร์นะไปกันเถอะ
ไปค่ะ
ทุกท่านโปรดฟังทางนี้นะครับ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเราขอเรียนเชิญท่านให้มาใกล้เวทีกลางมากขึ้นผมมีประกาศครั้งใหญ่เกี่ยวกับสองซุปเปอร์สตาร์ คนหนึ่งเป็น rap star อีกคนหนึ่งเป็นร็อกสตาร์ เชิญทั้งสองคนขึ้นมาบนเวทีคิง rap star และร็อกสตาร์
ปลาเกียร์อาหารท่านเล่นหมดแล้วนะจะบอกพ่อครัวเนี่ยจะเติมทีงั้นมากับฉันนะคะ
ผมบอกไม่ได้เลยว่าต้องพยายามแค่ไหนเพื่อโน้มน้าวทั้งคู่ให้มาทำงานในอัลบั้มเดียวกันมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับลำบากมากๆเลยล่ะ ผมคิดว่าก่อนปล่อยอัลบั้มออกมาผมควรพาพวกเขามาปาร์ตี้ด้วยกันเพื่อให้คุณได้เห็นเขาอยู่บนเวทีเดียวกันและพร้อมกันนี้บริษัทจะได้แถลงเรื่องอัลบั้มเพลงในคราวเดียวกันนี่ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยแหละครับทุกท่าน คุณรอยช่วยนำปกอัลบั้มใหม่ขึ้นมาทีนะครับ
ได้ครับ
และในระหว่างรอปกอัลบั้มนะครับผมขอขอบคุณคุณคิงสำหรับการจัดงานปาร์ตี้ในบ้านใหม่ของเขาช่วยให้ผมเนี่ยประหยัดเงินได้มากเลยล่ะครับ บริษัทผมเนี่ยไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยล่ะครับ <laughs> ผมสามารถจัดปาร์ตี้ที่โรงแรมได้แต่ว่างานเนี่ยคงจะไม่ออกมายิ่งใหญ่และอลังการเท่านี้หรอกครับ ต้องบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในงานปาร์ตี้ที่เยี่ยมที่สุดในชีวิตของผมเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย ผมมีหลักการอยู่อย่างหนึ่งคือผมไม่มีวันแย่งเครดิตใคร พวกคุณกำลังสนุกกับปาร์ตี้สุดยิ่งใหญ่ผมขอยกเครดิตให้ภรรยาในส่วนของการเตรียมงานและการประดับตกแต่งงานนี้ เธอเป็นคนตัดสินใจเรื่องบรรยากาศและธีมของงานนี้ ฝีมือของเธอทั้งหมดเลยแหละครับ ภรรยาผมใส่ความเป็นตัวเองลงในการเตรียมการทั้งหมดและคุณวิกพูดถูกที่สุดมันไม่ง่ายเลยที่จะนำเราสองคนมาออกอัลบั้มร่วมกันดนตรีและสไตล์ของเราต่างกันมากแม้แต่ความคิดก็ไม่เหมือนกันแต่คุณวิกเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นนักธุรกิจที่ฉลาดและเฉียบแหลมมากคุณพูดว่าไงนะคุณวิกการแต่งงานทางธุรกิจการแต่งงานทางธุรกิจถูกต้องแล้วครับในทางอาชีพการงานเราแต่งงานกันแล้ว แรปสตาร์แต่งงานกับร็อกสตาร์
แม้แต่อารมณ์ขันหมอนี่ก็น่าเบื่อมีแต่พระเจ้าที่รู้คนพวกนี้หัวเราะทำไม
เพราะการแต่งงานในอาชีพสำคัญเท่ากับการแต่งงานส่วนบุคคล และอย่างที่พวกคนได้เห็น ร็อกสตาร์ท่านนี้กลายเป็นภรรยาผมในอาชีพไปแล้ว ผมก็เลยอยากให้ภรรยาในอาชีพได้พบกับภรรยาตัวจริงของผม ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ไปกันเถอะ ร็อกสตาร์ นี่คือภรรยาผม
ได้โปรดอย่าแจ้งความจับสามีฉันเลยนะคะ ได้โปรดค่ะมันจะกระทบต่ออาชีพและทำลายชื่อเสียงของเขาได้โปรดให้โอกาสเขานะคะเราแต่งงานกันมาเจ็ดปีแล้วฉันรู้จักเขาดีพอและเขาก็จะไม่มีวันทำร้ายใครแบบนี้
ผมอยากให้คุณกับครอบครัวไปที่นั่นด้วย ผมจะได้แนะนำครอบครัวผมให้คุณได้รู้จัก ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีอัลบั้มเพลงใหม่ของบริษัทเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยคุณอภิเชกเมระร็อกสตาร์ คุณเมระ เออประเกีย ลูกค้าจากลอนดอนโทรหาผมนะผมไม่อยากเจรจากับเขาตอนนี้ช่วยคุยทีนะ
คุณ
คุณช่างวิเศษเหลือเกินคุณพยายามจะพูดแบบนี้ใช่ไหม เธอต้องวิเศษอยู่แล้ว เพราะเธอคือภรรยาของผมไง ไม่เป็นไร อย่าไปสนใจที่เขาเดินออกไปเขาเนี่ยเย่อหยิ่งมากว่าแต่คุณเนี่ยคุยกับลูกค้าจากลอนดอนหรือยัง
แก้วใหญ่
นี่ภรรยาผม คุณช่างวิเศษเหลือเกินคุณจะพูดแบบนี้ใช่ไหมเธอต้องวิเศษอยู่แล้ว เพราะเธอคือภรรยาของผมไง ประเกียร์
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นมีอะไร
เปล่าค่ะ
ฮะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย
นี่ปราเกียมาคุยกับทารันเขาหน่อยนะเขาน่ะไม่ฟังฉันเลยเขาจะฟังแต่เธอคนเดียวนะเดี๋ยวฉันจะคุยกับเขาทีหลังนะคะ ทำไมต้องทีหลังด้วยคุยตอนนี้ไม่ได้เหรอฉันอยากคุยกับเขาให้จบในครั้งเดียว ทำไมเหรอเธอทะเลาะกับเขาเหรอ ทำไมล่ะเธอทะเลาะกับเขาเหรอรีบไปคุยกับเขาเลยเพราะมันดีกว่าที่จะปรับความเข้าใจกันให้เร็วที่สุดไปคุยกับเขานะเดี๋ยวฉันจะรอ เฮ้ยผู้ชายนี่แปลกจังทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้น่ะ
อีกแก้ว
คุณครับผมว่าคุณดื่มเยอะไปแล้ว
ทำไม ซื้อมาเองหรือไง บอกว่าอีกแก้ว เข้าใจไหม
ได้ครับ
ใส่หัวไป ใส่หัวไปก่อนที่ผมจะทำอะไรรีบไป
มาแล้วจ้า แม่เอาอุปกรณ์ทั้งหมดสำหรับโครงงานมาให้
อ่า
ลูกจะทำตรงนี้หรือห้องของซันนี่ล่ะ
วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
เธออยากทำงานตรงนี้เหรอ
ใครบอกเธอว่าเราจะทำงานตอนนี้ล่ะ
มันหมายความว่ายังไง
เราต้องส่งโครงงานหลังจากนี้หนึ่งสัปดาห์ แล้วเราจะกังวลไปทำไมอ่ะ ฉันมาบ้านเธอเป็นครั้งแรก ให้ฉันได้เจอและพูดคุยกับทุกคนก่อนสิ ให้ฉันเป็นเพื่อนกับทุกคนเถอะ ส่วนโครงงานก็เอาไว้ทำทีหลัง หนูพูดถูกไหมคะคุณน้า
จ้ะ ความคิดดีนะเราเนี่ย
ถ้าคุณไม่ออกมาคุณย่าก็ไม่ตามคุณมา
ฉันขอโทษค่ะ คือว่าฉัน
ขอโทษเหรอ หลังจากฆ่าคุณย่าแล้ว คุณมาขอโทษเนี่ยนะ คุณมันผู้หญิงดื้อรั้น ผู้หญิงดื้อรั้นเพราะความรั้นของคุณผมก็เลยต้องเสียคุณย่าไป และตอนนี้คุณจะทุกข์ทรมานโดยไม่มีผม เพราะคุณไม่มีสิทธิ์จะอยู่กับผมในบ้านหลังนี้ ผมไม่มีความรู้สึกอะไรกับคุณอีกแล้ว เพราะว่า ผมจะไม่มี ทั้งความรักและความเห็นใจให้กับคุณ อีกต่อไป